สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับปังปอนช่องแคคตัสเปื้อนฝุ่นค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะปังปอนจะพามาชมสระน้ำหลังบ้านนะคะที่เคยมีการขุดสระเพื่อทำการเกษตรแล้วก็เลี้ยงปลาเนาะตอนนี้สระเต็มไปด้วยน้ำนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเป็นฤดูฝนเนาะช่วงนี้ฝนตกมาแทบจะทุกวันเลยค่ะทุกคนทำให้สระน้ำของปังปอนนะคะมีน้ำเต็มเลยมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้โหน้ำแบบเต็มสระเลยค่ะ ก็ลึก ประมาณ 2.5 เมตรนะคะทุกคน ตอนนี้หญ้าก็ขึ้นรกไปหมดเลยค่ะบริเวณขอบสระเนาะ เนื่องจากว่าฝนตกหนักทุกวันก็ทำให้ หญ้านี้ขึ้นได้รวดเร็วมากเลยค่ะก็ดูแลไม่ทันนะคะทุกคนแล้วก็มีแพะมีควายอย่างเงี้ยมาทยอยช่วยเล็มหญ้ากินนะคะ ดูสิคะแบบปลาขึ้นมาเมื่อกี้เขาเห็นปังปอนนะคะก็มีว่ายมานะคะ หายไปหมดเลยตอนนี้ไปอยู่ตรงไหนแล้วเมื่อกี้ยังเห็นมาเป็นกลุ่มเลยค่ะนู่นเริ่มว่ายมาแล้วค่ะนั้นเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเจ้าปลาก็สนุกสนานกับน้ำเนาะอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะทุกคนเนื่องจากว่าสีของน้องก็คล้ายๆกับสีของน้ำนะคะจะเป็นพวกปลานิลปลายี่สก มีปลาทับทิมด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังมองไม่เห็นปลาทับทิมเลยนะคะ ไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนหรือว่าถูกกินหายไปแล้วก็ไม่รู้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะเป็นลูกปลาเยอะมากนะคะ ปล่อยไปประมาณ 2,000 กว่าตัวน่าจะได้นะคะที่สระนี้เนาะ มีปลานิลปลาทับทิม ปลายี่สก แล้วก็ปลาตะเพียนนะคะทุกคนก็เลี้ยงรวมกันเลย ที่เห็นเยอะๆนี้น่าจะเป็นปลานิลนะคะ เยอะมากค่ะทุกคน น้องก็เติบโตแบบธรรมชาติเลยนะคะมีเอาหัวอาหารมาให้กินเป็นครั้งคราวค่ะทุกคนก็ไม่ได้ให้กินหัวอาหารเป็นหลักประจำเนาะก็จะให้น้องแบบอยู่แบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็อาศัยแบบเอาหัวอาหารมาให้บ้างแต่ว่าไม่ได้ให้บ่อยนะคะ เยอะเลยค่ะก็ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับคนสักหน่อยเนาะเวลาเห็นเรามาอย่างเงี้ยก็จะว่ายน้ำมาหานะคะทุกคนเนี่ยค่ะเต็มไปหมดเลย เขาว่ายน้ำมาหาเรานะคะ เขาก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มๆแบบนี้ค่ะทุกคน ว่ายน้ำสนุกสนานเลย เยอะมากค่ะ น้องก็เริ่มเติบโตแล้วเนาะ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่ก็ตั้งใจปล่อยไว้เพื่อให้เป็นปลาที่บ้านเราเนาะ ปลาธรรมชาติค่ะ ให้เขาหากินแบบธรรมชาติเป็นหลักนะคะ เราก็จะคอยดูว่าเขาแบบมีอาหารเพียงพอไหม สามารถหากินเองได้ไหม ตัวผอมไปไหมอย่างเงี้ยนะคะ ก็คอยสังเกตดูเรื่อยๆเนาะ เขาก็อยู่แบบปลาธรรมชาติเลยนะทุกคนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ไม่เห็นมีการตายนะคะทุกคน หรือว่าน้องอาจจะมีตายบ้างตามธรรมชาติเนาะ แต่เราไม่ได้สังเกตเห็นเนาะ แต่ก็ยังถือว่ามีชีวิตอยู่จำนวนเยอะเลยนะคะ น้องก็สามารถอยู่ได้เนาะ ว่ายน้ำกันเป็นกลุ่มเลยค่ะ ว่ายไปว่ายมา ถ้าโตมานี้น่าจะแบบมองเห็นแบบเต็มไปหมดเลยนะทุกคน ตอนนี้ยังเล็กๆอยู่นะคะ ปลานิลเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ปังปอนก็พยายามที่จะขยายสวนทำนั้นทำนี้ ขยายไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็อาจจะค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้นำทุนมาลงทีเดียวนะคะ ทุกคน ค่อยๆศึกษาค่อยๆทำไปเนาะ เพราะว่าเราก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ ยังเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะ แต่ว่ามีหัวใจที่ชอบเกษตรเนาะ ก็อยากจะทำนั่นทำนี่นะคะ แบบให้บ้านเราแบบมีครบวงจรอย่างเงี้ย มีอาหาร มีแหล่งอาหาร แหล่งโปรตีนภายในบ้านเนาะ ก็พยายามลดการซื้อพวกสิ่งที่เราสามารถทำได้เองอย่างเงี้ย พยายามจะลดในส่วนตรงนั้นนะคะ โดยแบบสร้างแหล่งอาหารภายในบ้านนะคะ ให้ซื้อน้อยที่สุดอย่างนี้ ถ้าเป็นสิ่งที่เราสามารถผลิตเองได้นะเนาะ ถ้าซื้อก็ให้ซื้อน้อยที่สุดประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็มีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพื่อจะนำไข่มารับประทานนะคะ ตอนนี้เป็ดอี้เหลียงปังปอนก็ออกไข่นะคะ ทุกคนออกเยอะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้นำไปรับประทานเป็นหลักนะคะ เนื่องจากว่าปังปอนจะเน้นผลิตลูกเป็ดค่ะทุกคน มีการนำมาฟักแล้วก็ได้ลูกมาแล้วจำนวนหนึ่งเลยเนาะ มีชุดหนึ่งนะคะที่ก็เริ่มจะโตแล้วก็จะพัฒนาเป็นพ่อแม่พันธุ์ต่อไปนะคะ ตอนนี้น้องก็อายุ 3 เดือนกว่าแล้วนะคะสำหรับเป็ดชุดแรกที่ปังปอนฟักเองที่สวนเนาะ เป็นไข่เป็ดที่สวนของปังปอนเองเลยค่ะ แล้วก็ชุดหลังก็เริ่มทยอยฟักออกมาแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็จะมีลูกเป็ดภายในสวนตลอดเลยนะคะ ทุกคน ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมาเนาะ มีโอกาสได้แวะมาที่สวนของปังปอนก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ เข้ามาดูเข้ามาเล่นได้นะคะ ปังปอนก็ยินดีเนาะ แต่ว่าก็ต้องขออภัยด้วยที่หลาย ๆ อย่างยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบอยู่ในช่วงของการริเริ่มมากกว่านะคะ ทุกคนเรียกว่าริเริ่มดีกว่าเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้ก้าวไปถึงขั้นไหนเลย ยังเป็นขั้นพื้นฐานที่แบบเริ่มทำนะคะ ทุกคน ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ค่อยๆดูศึกษากันไปนะคะ ทุกคน พวกปลานิลปลาทับทิมพวกนี้จะเป็นปลาที่กินพืชเป็นอาหารนะคะ ปลาตะเพียนก็เช่นเดียวกันค่ะ สามารถที่จะเลี้ยงรวมกันได้นะคะ โดยที่น้องไม่กินกันเนาะ เนื่องจากว่าน้องไม่ใช่สัตว์กินเนื้อนะคะ นี่ก็ให้อยู่กับธรรมชาติได้ง่ายนะคะ ทุกคน น้องก็จะกินพืชกินผักที่มีนี่แหละภายในสระเนาะ เนี่ยค่ะ ก็มีชีวิตอยู่กันดีนะคะ ทุกคน ไม่แออัดจนเกินไปเนาะ ที่ปังปอนไปซื้อมาเขาก็แนะนำว่าสามารถลงได้เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เขาอยู่แบบแออัดนะคะ อยากให้เขาอยู่แบบสบายๆเนาะ แค่นี้แหละก็ให้เขาแบบสามารถอยู่แบบชิลๆได้นะคะ ทุกคน ไม่ต้องแออัดกัน ว่ายน้ำเล่นน้ำได้เต็มที่เนาะ เนี่ยค่ะ มองเห็นลูกปลานิลเต็มเลย ปลานิลนี้น่าจะใช้ชีวิตได้เก่งกว่าปลาอย่างอื่นนะคะ อันนี้ปังปอนก็ไม่ทราบแน่ชัดนะคะ ทุกคน แต่ว่าเป็นเพียงการสันนิษฐานเนาะ เนื่องจากว่าปังปอนซื้อมาปล่อยด้วยกันอย่างเงี้ย ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันหมดทุกสายพันธุ์นะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นปลานิลทั้งหมดเลยค่ะทุกคน น้องว่ายไปว่ายมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้นกับเราในระดับหนึ่งเลยเนาะ เนื่องจากว่าเห็นเราอย่างเงี้ยเขาก็ว่ายน้ำมาหาเลยค่ะ ดูสิคะ ว่ายกันมาเป็นกลุ่มๆเลย ปลาพวกนี้เขาก็จะชอบอยู่เป็นกลุ่มเนาะ เนี่ยค่ะ ไม่กลัวคนเลยนะคะทุกคน นี่ก็พามาดูสระนะคะ หลังบ้านเป็นสระที่นำปลามาปล่อยเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมีประสบการณ์อย่างไร มีอะไรอัปเดตใหม่ๆเนาะ ปังปอนก็จะนำมาทำเป็นคลิปวิดีโอ แล้วก็อัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเช่นนี้อีกนะคะสำหรับท่านใดที่มีข้อเสนอแนะนะคะ สามารถที่จะแนะนำปังปอนมาได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าปังปอนก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ เป็นวัยรุ่นที่มีหัวใจชอบเกษตรนะคะ ทุกคนรักในเกษตรเนาะ ก็ได้มาทำเกษตรแบบเต็มตัวเนาะ แต่ว่าก็กำลังยังน้อยอยู่นะคะ ทุกคนก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยๆศึกษาแล้วก็ค่อยๆทำไปเนาะ เดี๋ยวจะนำมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะนะคะ ทุกคนว่ามีพัฒนาการอย่างไรบ้างที่สวนของปังปอนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่ห่านนะคะ หรือว่าการเลี้ยงสัตว์ต่างๆเนาะ ก็จะนำมาแชร์มาแบ่งปันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ หรือว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ปังปอนได้ประสบพบเจอด้วยตัวเองเนาะ ก็จะนำมาแบ่งปันเช่นนี้อีกนะคะ พี่ๆท่านใดมีประสบการณ์อย่างไรก็อย่าลืมที่จะนำมาเสนอแนะมาแบ่งปันในคอมเมนต์กันได้นะคะ ปังปอนก็ยินดีน้อมรับนะคะ แล้วก็นำมาพัฒนาปรับปรุงต่อไปนะคะ เพื่อให้เกษตรของปังปอนดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ทุกคนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ปังปอนก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ